ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูเรื่องความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดใต้สะพานโคกเมากันครับที่ส่งคลิปวงจรปิดมาให้ตัวพ่อแจ้งเตือนให้ระวังกันและก็ช่วยดูทีครับว่าไอ้บ่าวนี้เป็นลูกหลานใครเพราะว่าได้เข้าไปลักปลาหมึกของแม่ค้าที่เก็บไว้ในลังเกือบ40 โลเลยครับเกือบเกลี้ยงเลยครับขาดทุนเลยครับ มันมากัน3คนแต่ว่าที่เห็นในกล้องวงจรปิดนี่ลงมือคนเดียวครับดูแล้วยังเด็กๆกันอยู่เลยครับอย่าเรียกว่าโจรเลยครับแบบนี้วัยนี้รุ่นนี้เรียกว่าเถดีกว่าครับไม่รู้เอาไปขายหรือว่าเอาไปกินหมึกตั้ง40 โลเจ้าของแผงเขาไม่ได้แจ้งความนะครับแค่เอาคลิปมาแจ้งเตือนเผื่อว่าใครเห็นว่าเป็นลูกใครหลานใครจะได้เตือนกันเอาไว้ว่าอย่าทำอีกทีหลังไม่ใจดีแบบนี้แล้วนะครับแจ้งจับอย่างเดียวเห็นคลิปในตัวพ่อแล้วนี่น้องๆหนูๆที่ชวนกันไปลักหมึกในคืนนั้นอย่าทำแบบนี้อีกนะครับอย่าหาทำบางทีนึกหนุกชวนกันไปลักของทำไปทำมาเดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยคิดว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโจรโดนตำรวจจับนี่พ่อแม่ร้องไห้เสียอนาคตเลยนะน้องนะลูกใครหลานใครนี่ช่วยดูเอาไว้ด้วยนะครับต่อไปเจ้าของไม่ได้ใจดีแบบนี้แล้วนะครับ